ในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมานะครับก็มีข่าวที่สร้างความกรี๊ดกราดให้กับแฟนๆลิเวอร์พูลนะครับฟาบิโอ้ คาร์วัลโญ่ชื่อนี้อยู่ในใจแฟนๆอยู่ในสมองของแฟนลิเวอร์พูลเนี่ยตั้งแต่ตลาดหน้าหนาวช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมาแล้วนะฮะในช่วงที่หลังจากที่เราได้ผู้เล่นอย่างหลุยส์ ดิอาซเข้ามานะครับก็มีข่าวว่าเราจะเอาตัวของฟาบิโอ้ คาร์วัลโญ่เนี่ยต่อจากดิอาซเลยนะฮะแต่ว่าสุดท้ายท้ายสุดเนี่ยมีการยืนยันออกมาว่าเรื่องของการเดินเอกสารดำเนินเรื่อง paper ต่างๆเนี่ยจัดการไม่ทันทำให้ดีลนี้มันก็ล่มไปนะครับผมแต่ผมมองว่ามันก็คงไม่ใช่เรื่องเอกสารอย่างเดียวหรอกมันคงเป็นการเจรจาที่มันล่าช้าด้วยอะไรด้วยนะครับก็เลยทำให้ดีลนี้เนี่ยมันล่มไปในช่วงมกราคมนะครับแฟนๆเนี่ยก็ยังคาดหวังแล้วก็ยังเฝ้ารอกันดูอยู่ว่าสุดท้ายแล้วคาร์วัลโญ่จะมาร่วมทีมลิเวอร์พูลในช่วงตลาดถัดมาในช่วงซัมเมอร์นี้หรือเปล่านะครับสุดท้ายนะครับเมื่อคืนนี้ฮะฟาบิโอ โรมาโน่นะครับนักข่าวคนดังนะครับก็ได้ทวิตข้อความล่าสุดเกี่ยวกับฟาบิโอ้ คาร์วัลโญ่ว่าดีลนี้เนี่ยลุล่วงตกลงเรียบร้อยแล้วนะฮะลิเวอร์พูลเนี่ยจะเสียเงินรวมๆแล้วให้กับฟูลแลมนะครับอยู่ที่ประมาณเจ็ดล้านปอนด์นะครับมีค่าตัวห้าล้านปอนด์มี add-on นู่นนั่นนี่นะฮะถึงแม้ว่าจะเป็นนักเตะดาวรุ่งที่จริงๆแล้วไม่ต้องเสียค่าตัวก็ได้นะครับแต่ก็ถือว่าเป็นแบบค่ามารยงมารยาทค่านู่นนั่นนี่ที่เขาหลีกเลี่ยงกันนะฮะสุดท้ายลิเวอร์พูลต้องจ่ายให้กับฟูลแลมประมาณเจ็ดล้านปอนด์ประมาณนี้นะครับคร่าวๆเบื้องต้นที่สื่อเขารายงานออกมาก็ถือว่าค่อนข้างที่จะชัวร์ประมาณ เก้าสิบถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แหละกับฟาบิโอ้ คาร์วัลโญ่นะครับทีนี้ครับคำถามต่อมาก็คือแล้วลิเวอร์พูลจะได้อะไรจากนักเตะคนนี้ลีลาการเล่นสไตล์การเล่นเขาเป็นแบบไหนเราคาดหวังอะไรจากเขาได้บ้างแล้วก็มารู้จักพื้นฐานข้อมูลของฟาบิโอของฟาบิโอ้ คาร์วัลโญ่กันสักเล็กน้อยนะครับฟาบิโอ้ คาร์วัลโญ่เนี่ยเขาเป็นคนโปรตุเกสนะครับที่มาเติบโตในอังกฤษนะครับแล้วก็เป็นเด็กปั้นของฟูลแลมแท้ๆเลยนะฮะคือพ่อแม่เนี่ยเป็นคนโปรตุเกสนะครับเพียงแต่ว่าย้ายถิ่นที่อยู่อาศัยเนี่ยมาอยู่ในอังกฤษนะครับเจ้าตัวเนี่ยก็โตมาที่อังกฤษนี่แหละนะแต่ว่ามีเชื้อสายโปรตุเกสเต็มเต็มตัวเลยปัจจุบันตอนนี้นะครับอายุสิบเก้าปีนะครับตำแหน่งก็คือกองกลางนะครับกองกลางตัวเบอร์แปดตัวเบอร์สิบนะครับที่เล่นลงให้กับประจำเลยกับฟูลแลมนะฮะแล้วก็ถนัดเท้าขวานะครับสถิติน่าสนใจไม่น้อยนะครับในแชมเปี้ยนชิพฤดูกาลนี้ฮะ ลง ยี่สิบเก้า นัดนะครับ ยิง เจ็ด จ่าย เจ็ด นะครับ โอ้โห นี่คือดาวรุ่งนะฮะ ยี่สิบเก้า นัด ยิง เจ็ด จ่าย เจ็ด อายุ สิบเก้า ครับ สุดยอดนะครับ สุดยอดนะฮะ ใน เอฟ เอ ครับนะครับ ได้เล่นไป สอง นัดนะครับ แล้วก็ทำหนึ่งประตู ซึ่งถ้าจะไม่ผิดเนี่ย รู้สึกจะยิงใส่แมนซิตี้ด้วยนะครับ โอ้โห เด็กอายุ สิบเก้า ทำผลงานได้ในเวทีแชมเปี้ยนชิพขนาดนี้เป็นตัวหลักนะครับ แล้วก็ยิง เจ็ด จ่าย เจ็ด นี่น่าจะเป็นดีลที่เราคาดหวังได้ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับดีลของฟาบิโอ้ คาร์วัลโญ่นะฮะ ทีนี้ครับผมก็ได้เห็นฟอร์มของฟาบิโอ้ คาร์วัลโญ่เนี่ยผ่านคลิปไฮไลท์ต่างๆนะครับ เราจะคาดหวังอะไรจากเด็กคนนี้ได้บ้างนะครับ แน่นอนนะทุกคนทราบกันดีว่า เจอร์เก้นคล็อปนะครับ จุดที่หลายๆคนยังไม่พอใจในแผนการเล่นของคล็อปก็คือพื้นที่ตรงกลางครับ บอล ที่จะบุกตรงกลางมันค่อนข้างที่จะน้อยนะครับ ส่วนใหญ่เราจะข้ามไปซ้ายไปขวาไปทางโรเบอร์สันไปทางอาร์โนซาร่ามาเน่นะครับ บอลที่จะโจมตีตรงกลางเนี่ยมันค่อนข้างที่จะน้อย แล้วมันก็เป็นดีลที่ผิดหวังแล้วผิดหวังอีกตั้งแต่คล็อปเข้ามาเลยนะฮะ กับนักเตะ กองกลางตัวรุกหมายเลขสิบนะครับ ถ้าจำกันได้ฮะ เราต้องย้อนไปในดีลของนาบิลเฟคีเลยทีเดียวนะครับ นั่นคือความผิดพลาดหนึ่งที่คล็อปอยากจะได้แต่สุดท้ายก็ไม่ได้นะครับ นาบิลเฟคี จอมทัพหมายเลขสิบ ซึ่งถ้ามาเนี่ยตอนนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันว่า เออลิเวอร์พูลในชุดนี้กับการที่มีจอมทัพนะครับ คอยปั้นเกมรุกนะฮะ อยู่ต่ำกว่ากองหน้าเนี่ย อย่างนาบิลเฟคีมันจะน่าสนใจขนาดไหนนะครับ ไม่อยากให้ทุกคนมองว่า โอ้โห เฟคีทุกวันนี้ก็เป็นไง ไม่เห็นจะประสบความสำเร็จเลย มันไม่ใช่แบบนั้นครับ ก่อนที่เราจะได้ซาร่านะครับ เราก็ไปเป็นข่าวกับจูเลียนบรันต์นะครับ อยู่นานนมฮะ สุดท้ายเราก็ไม่ได้ตัวบรันต์แล้วไปเอาซาร่ามาแทนนะครับ ก่อนหน้านี้ครับเราไปมีข่าวกับแวร์เนอร์อยู่นานแรมปีเลยนะครับ ผมรายงานข่าวในช่องเนี่ยนานแรมปีเลย เราก็ไม่ได้ไปได้ตัวแวร์เนอร์ แต่เราก็ได้ตัวโจโจต้ามานะครับ สุดท้ายวันนี้แวร์เนอร์ยังต้อง พิสูจน์ตัวเองในพรีเมียร์ลีกอยู่เลยนะครับ หรือล่าสุดอย่างดีลของ โกนาเต้ก็ได้นะครับ ก่อนหน้านี้ก่อนจะเป็นโกนาเต้เราก็ไปมองเบนไวท์ไปมองสเวนบอตมันต่างๆ สุดท้ายแล้วทั้งเบนไวท์ทั้งสเวนบอตมันเนี่ยก็ไม่ได้โดดเด่นขึ้นมา แต่เราได้โกนาเต้มาแทนนะครับ หรือ ช่วงที่มีข่าวกับจามาลลูอิสนะครับ ตอนนี้จามาลลูอิสก็ไม่ได้เด่นขนาดนั้น แต่กลายเป็นคอสตาซิมิกาที่ขึ้นมาเด่นแทนนะครับ นักเตะคนใดคนหนึ่งที่ไม่ได้ย้ายมาทีมเรา แล้วเขาไม่ประสบความสำเร็จ ไม่ได้แปลว่า มันมาย้ายมาทีมเราแล้วมันจะไม่ประสบความสำเร็จนะครับ ดังนั้นพอมองย้อนกลับไปในดีลของนาบิลเฟคีก็น่าสนใจไม่น้อยว่าถ้าคล็อปได้มามันจะเป็นอย่างไรนะครับ แต่สุดท้ายพอไม่ได้ครับคล็อปก็มีการดึงตัวนาบีเกต้านะครับนาบีเกต้ามาก่อนหรือมาหลังผมไม่แน่ใจ แต่สุดท้ายเกต้าก็โดนอาการบาดเจ็บเล่นงานจนทำให้พื้นที่ตรงกลางนะฮะในแดนกลางของลิเวอร์พูลนั้นก็ไม่ได้มีตัวที่โจมตีได้อันตรายอีกแล้วนะครับ เป็นปัญหาซ้ำแล้วซ้ำอีก หรือแม้กระทั่งออกเลตเชมเบอร์เลนนะครับที่เอามาตอนแรกซีซั่นแรกโอ้โหเป็นตัวที่คาดหวังเลยนะครับว่าจะมาเติมเต็มในแดนกลางตรงนี้สุดท้ายออกเลตก็เจ็บแล้วก็ยังหาฟอร์มเก่งไม่เจออีกเลยในวันนี้นะครับ ตำแหน่งนี้ครับตำแหน่งกลางรุกหมายเลขสิบนะครับเบอร์แปดเบอร์สิบที่จะโจมตีตรงกลางหลังกองหน้าเป้าเนี่ย มันเป็น เหมือนเป็นคำสาปในลิเวอร์พูลของเจอร์เก้นคล็อป พลาดเฟคีเกต้าเจ็บ หรือ ออกเลตก็เจ็บนะครับดังนั้น ฟาบิโอ คาร์วัลโญ่อาจจะเป็นคนหนึ่งนะครับเป็นคนหนึ่งที่มาประคับประคองตรงนี้นะครับเช่นเดียวกับกรณีของฮาวิเอเลียตที่ก็อาจจะโดนจับมาเล่นในตำแหน่งเบอร์แปดเบอร์สิบแบบนี้เช่นเดียวกันนะครับไม่รู้ว่ามันเป็นการกระจายความเสี่ยงของคล็อปหรือเปล่าที่เขาไปคาดหวังกับเฟคีไม่ได้ไปคาดหวังกับเกต้าเจ็บไปคาดหวังกับออกเลตเจ็บสุดท้ายครับเขาก็เลยอาจจะต้องมาสร้างความหวังกับดาวรุ่งใหม่อย่าง คาร์วัลโญ่แล้วก็เอเลียสนะครับผมสิ่งที่เราจะได้เห็นกันจากฟาบิโอ คาร์วัลโญ่ก็คือสไตล์การเล่นของเขาครับคล้ายๆกับเฟลิเป้คูตินโญ่ผมมองว่าถ้าจะเรียกว่าคูตินโญ่จูเนียร์เนี่ยก็ไม่ผิดเลยนะครับเหมือนกันยังกับแกะนะฮะแต่ว่าเขาจะเน้นเล่นในแดนกลางนะครับในตำแหน่งเบอร์แปดเบอร์สิบมากกว่าคูตินโญ่ในช่วงแรกๆนะช่วงคูตินโญ่แรกๆอยู่กับลิเวอร์พูลเนี่ยก็จะเป็นหน้าซ้ายตำแหน่งของมาเน่กับดิอาร์ตปัจจุบันนะครับแล้วก็พอเราได้มาเน่ได้ซาร่ามาเนี่ยถึง drop นะฮะคูตินโญ่มาอยู่ในตรงกลางมากขึ้นนะครับก็ผมมองว่าเขาเป็น คูตินโญ่เลยนะฮะเป็นคูตินโญ่เลยที่อยู่ในลิเวอร์พูลในยุคที่มีซาร่าแล้วก็มีมาเน่แล้วนะครับเป็นตำแหน่งเบอร์แปดแล้วก็เบอร์สิบนะครับ เราจินตนาการว่าเรามีมินิคูตินโญ่อยู่ในสนามอยู่ในทีมชุดนี้ได้นะครับอยู่ในทีมชุดนี้ได้นะครับแล้วก็น่าสนใจนะครับวิธีการใช้งานของคล็อปนะครับถ้าอยากจะปล่อยเอเลียสกับ คูกับคาวันโยเนี่ยก็น่าสนใจครับเขาอาจจะใช้ คาวันโยลงก่อนนะฮะแล้วก็มีเฮนเดอร์สันประคองแล้วก็คัดท้ายด้วยฟาบินโยอ่ะก็น่าสนใจทำให้มันหลากหลายมากขึ้นมีคนหนึงลุกจ๋าๆอย่างคูตินโยอ่ะอย่างคาวันโยนะครับมีตัวที่เป็น box to box อย่างเฮนเดอร์สันมีตัวที่ คอยคัดท้ายเป็นเบอร์หกอย่างฟาบินโญหรือในบางเกมก็อาจจะเอา คาร์วัลโญ่นะครับไปเล่นหน้าซ้ายได้ผมเชื่อว่าตำแหน่งเขาเล่นหน้าซ้ายได้แน่นอนนะครับวิธีการเล่นเกมรุกของเขาส่วนใหญ่ก็อยู่ทางฝั่งซ้ายแล้วก็ตัดเข้าในด้วยเช่นเดียวกันนะครับหรือนะครับเราอาจจะเห็นเอเลียตนะครับขึ้นมาสลับกับคาร์วัลโญ่นะครับเอเลียตถัดไปออกเป็นเตียโก้คันทาร่าหรือมีฟาบิโญคัดท้ายอีกทีหนึ่งโอ้โหมันก็จะทำให้ รูปแบบนะครับในการจัดแดนกลางของลิเวอร์พูลเนี่ยมันดูหลากหลายมากขึ้นมีมิติมากขึ้นนะครับหรือในกรณีเดียวกันเนี่ยมองข้ามไปสัก สามสี่ ปีถ้าคาร์วัลโญ่และเอเลียตเติบโตขึ้นมาเนี่ย เราอาจจะเห็น กลางซ้ายเป็นคาร์วัลโญ่กลางขวาเป็นเอเลียตแล้วก็ กลางตัวรับอาจจะเป็นใครอีกสักคนหนึ่งที่ลิเวอร์พูลอาจจะดันขึ้นมาก็ได้นะครับมันดูสดชื่นมากขึ้นดูมีเทคนิคมากขึ้นจากสไตล์การเล่นของทั้งคาร์วัลโญ่และก็เอเลียตนะครับเราจะเห็นนักเตะที่มีเทคนิคดีๆมี skill การเอาตัวรอดการพาบอลเลี้ยง ฝ่าบอลลุยดงตรงกลางคู่แข่งมากขึ้นแล้วก็เป็นนักเตะที่สดใหม่ในแดนกลางนะครับผมว่าตัวนี้น่าสนใจครับคาร์วัลโญ่มินิคูเตนโญ่ของลิเวอร์พูลผมเชื่อว่าเราน่าจะคาดหวังกับเขาได้นะครับแต่ก่อนอื่นครับที่พูดมาทั้งหมดนี้ยังไม่ได้ประกาศอย่าง Official นะครับรอกันอีกทีในช่วงเดือนพฤษภาคมนั่นเองนะครับผมอ่ะดูจบแล้วนะครับคิดเห็นกันยังไงบ้างกับมินิคูตินโญ่ฟาบิโอ คาร์วัลโญ่คนนี้นะครับคอมเมนต์เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ คลิป preview แมนซิตี้และลิเวอร์พูลในเกมที่จะถึงนี้ลงแล้วอย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์ไปดูกันด้วยเช่นเดียวกันนะครับกับคลิปที่ไป Meet and Greet ตำนานอย่างฟิลบาร์ก็ลงแล้วเช่นกันนะครับฝากช่อง ออดี้ แอนฟิลด์ ด้วยครับเจอกันใหม่คลิปหน้า You Never Walk Alone ครับ